แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอปัญหาใหม่ หลังเลนี่โยโร่กองหลังตัวใหม่บาดเจ็บหนักกว่าราสมุส ฮอยลุนด์ เกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อสองและชนะในการดวลจุดโทษ ทีมปีศาจแดงต้องเผชิญกับปัญหาสำคัญ เมื่อเสียผู้เล่นตัวหลักไปถึงสองคนในครึ่งแรก ได้แก่ราสมุส ฮอยลุนด์และเลนี่โยโร่ พอล ฮัสผู้สื่อข่าวจากเดอะไทม์รายงานว่า เลนี่โยโรอาจต้องพักรักษาตัวนานกว่าราสมุส ฮอยลุนด์ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่รุนแรงกว่า อย่างไรก็ตามยังไม่ทราบแน่ชัดว่า อาการของทั้งสองนักเตะจะหนักแค่ไหน จนกว่าจะมีการตรวจเพิ่มเติมในวันจันทร์นี้ erik ten hag ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กล่าวถึงปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะในทีม โดยเคยโทษว่า โปรแกรมเตะที่ชุกเป็นสาเหตุหลัก ที่ทำให้นักเตะของเขาได้รับบาดเจ็บเมื่อฤดูกาลก่อน ซึ่งส่งผลให้ทีมมีฟอร์มแย่ อาการบาดเจ็บของโยโร่และฮอยลุนด์จะเป็นปัญหาสำคัญสำหรับทีม ในการเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่ และจำเป็นต้องมีการวางแผน และปรับตัวให้เหมาะสมเพื่อรักษาความแข็งแกร่งของทีมต่อไป